ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่ามื้อนี้มาลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลนำกันครับผมเนาะ อ่ามารอว่า อันนี้รางวัลเลขหน้าสามตัวมาครับผมเนาะ
เลขหน้าสามตัวนะครับ รอลุ้นไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกันนะครับผมมาลุ้นเลขกันกันนะครับ เอฟ ซี ครับ เอามาลุ้นกันตาเลขหน้าสามตัวไปตรงงวด รางวัลที่หนึ่ง รางวัลสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ เอฟ ซี ครับ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
แปด
เลขที่ออก
แปดสี่เก้า เจ็ด
เจ็ด สี่ ศูนย์
เจ็ด
เจ็ด
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ครับผมเนาะ
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเจ็ดสี่ศูนย์
เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ครับ
เจ็ดสี่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ห่วงก่อน
สี่ศูนย์
รอเบิ่งสามตัวนะ
โอ้สิห้องก่อนหมู่เลยบ่ได้ห้อง
สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับเด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
เจ็ดแปดศูนย์
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สี่และหลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
หกสี่ศูนย์เต็มอยู่ เจ็บถือของซุย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
กันว่าสามตัวหน้าออกสองศูนย์ศูนย์
นะครับเนาะ
ออกอีดีสนุกได้ไปเขา สามตัวหน้าครับ ว่ามัน
ลุ้นไปพร้อมกันได้ เอฟ ซี ครับ เลขหน้าสามตัวใจเต้นครับ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
เอารอลุ้นนะครับ รอลุ้นนะครับ
เลขที่ออก
เลขหน้าครั้งที่สองมาแล้วนะครับ
เจ็ด สามเก้า
อื
เจ็ด
ม
สาม
เจ็ดสามเก้าครับผมพี่น้อง
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกเจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้าออกมาแล้วพี่น้องมีแต่เจ็ดเนาะ
เก้า
เอ่อเจ็ดหน้านะครับเนาะแล้วรอเบิ่งเลขท้ายสามตัว นะครับเนาะไปกันครับ
เกือบได้เฮ่เนาะนี่ไปเกือบได้เฮ่ได้
นะครับเนาะมาเบิ่ง
พร้อมแล้วจะออก
เยอะแล้ววะ
เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งครับ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
อ่าครับมาลุ้นเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ
เลขท้ายนะครับเลขท้าย
เอฟ ซีครับอ่ะ
กันนะครับ
เอาลุ้นไปพร้อมกันว่าจะออกตัวไหนนะครับเอฟ
ผู้ใดสีเฮ่เสียงดังกว่าโม่นะครับ
ซี อ่า
แข่ง ตัวแข่งกัน ตอนนี้กำลังทำงาน พ่อไหวเป็นไงพ่อไหว เลขท้าย
เออ ยังไม่ได้เฮเลยจะเฮตอนนี้แหละ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
โอ้ตกใจเฮ
เลขที่ออก
อืม
สี่แปด
อื
ห้า
มสี่แปด
สี่แปดห้า
สี่
ห้า
แปด
โอ้ยออกแล้วครับรถพอไหว
ห้า ฟังอีกครั้งนะ
อืม
ครับออกเต็มๆเลยครับ
คะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
อ่าท้ายรถ
ห้าแปด
เลขที่
ประไว้
สี่เออสี่แปดห้าห้าแปดสี่ครับ
ออกสี่แปดห้า
ครับผม
ออกเต็มๆนะครับสี่ครับ
ท้ายรถพอสวัยผ้ารวยครับผมเนาะ
ครับ
โอ้ยเนี่ยมีหาแปดหา
แปดห้า
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
โอ้คือตั้งหลาย
มารอลุ้นเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองน้ำกันครับพี่น้อง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
แปดห้าแล้วออกสามเก้าหายซะละ
ตัวตีตัวตีหาแปด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สามและหลักที่สี่นะคะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เอาลุ้นครับ
ครับผม
บาทนี้นะครับเนาะ ไปที่เดเฮ่ครับ เอฟ ซี
เอาไปสีเฮ่นะครับเนาะ มาดูกันกันนะครับ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สี่ศูนย์หนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่งครับ
สี่ศูนย์หนึ่งฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย
เอฟ ซี ครับ สี่ศูนย์หนึ่งนะครับเนาะ
สี่ศูนย์หนึ่งนะครับเนาะ
สามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสี่ศูนย์หนึ่ง
อ้าว บาดนี้ สี่มา
สี่มา
อ่า
ยกมือดูดูเนาะ
เออแม่นแม่
เออ <laughs> เลขเลขหน้าสามตัวเจ็ดมา
สี่
เจ็ดมา
อ่า
แม่น
บาดนี้สี่มานะครับเนาะ
สี่มาแล้วตอนนี้เฮามาสิใจเต้นคักในบัดนี้ครับเหลือสองตัว
เลขท้ายสองตัวออกรางวัลครบแล้วสองครั้งนะคะ
สองตัวนี่ครับนี่แหละคือ
เออ
บทสิได้
ห้ามอืม
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งมีเงิน
อ่า ไผสิได้เต้นไผสิได้ฮ้องไผสิได้กองคนคือ
ห้าม
รางวัล
ปูเว้า
ลุก
รางวัลละสอง
นะครับเนาะเอฟซี
ห้ามลุกนะครับเนาะ
พันบาทค่ะ
เออหามลูก
เออห้ามลุก
ตาจ้องไปมองเดียวนะครับ
เออ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
เอฟซี
เออ
สี่บรรยากาศค่ะบรรยากาศ
เออ อดไปสักก่อนนะพี่น้องเด้อ
กั้นใจไว้ครับหายใจน้ำแดงครับจะกั้นใจไว้
เออ เออ
นี่สี่หนึ่งไม่ไป
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
เออแต่ว่า
โอ้ใจเต้นแห้งๆครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่และอุปกรณ์ออกรางวัล
เออ
มาแล้ว
ที่หก
เออ
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ
เลขละ
อย่าฮ้องจนเสียงหลงล่ะพี่น้อง
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ค่อยๆห่วงนะ
หลักหมื่น
อืม
เบส
คือผู้แทนกระทรวงการคลังผู้อำนวยการฝ่าย
ใจจดใจจ่อแล้วครับ แต่ละคนละคน
<laughs>
สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังนางสาวอารี
เออ
โอ้ตั้งไกลๆก็มันจะโดดใส่
วลีเจริญกุล และ หลักสิบคือผู้แทนสื่อมวลชน ศิลปินนักร้อง
เรียกนา
เออ
และนางจิตรกรวงศรหรือคุณ
สามตัวตัวแรกก่อน
ว่างไว้นี่เดี๋ยวไป
อบอนันต์
เจ็ดสามเก้า
อ่าหน้าสามตัว
โอ้หัวตกใจเหมือนครับแม่แล้ว
หน้าสามตัว
โอ้ได้ละครับได้ละครับได้สามเก้าแม่คู่ได้แล้ว
เออหน้าสามตัว
หน้าสามตัวได้แล้วเจ็ดสามเก้า
ครับ เออเออ โอ้
ยังไม่เสร็จ
โอ้แม่คู่ได้เฮ่ก่อนหมูครับเป็นที่ครับ
อ่า
เท่ละ
ตกใจเหมือนครับโอ้ย
มาแล้วครับ สามเก้าสามเก้า
ว่าแต่ว่า
ยังมีนะคะ
อืม
ยังมีเจ็ดสามเก้า
อืม
เจ็ดสามเก้า
เอา มาล่อมาล่อรุ่นนะกันครับผมรางวัลเลขท้ายสองตัว
เดี๋ยวรอเลขท้ายสองตัวนะคะ
เอารุ่นรุ่นครับเด็กไข่สองตัวครับ
แล้วรอเลขท้าย
ยับ ยับไปไก่พอไว้เด้อครับ
สองตัวงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออก
แปดสอง
แปด
แปด
สอง
โอ้
แปด
แปดสอง
แปดสอง
สอง
แปดสอง
นะครับเสียจวน
โอ้
แปดสองครับผม
เสียจวน
แปดมากบอก
โอ้ยแปดสองครับของเสียจวนครับผม
นะครับเข้าวินอีกแล้วนะครับ
แต่ว่า
เอฟซีครับ
แปดสอง
เออ
เจ็ดสี่นะครับเสียจวนเข้าวินอีก
โอ้ยพอไหวมีแต่แปดหนึ่งครับ
โอ้ย
แล้วนะครับ
เอฟซี
เปิดจุดสามแปด
โอ้ยมีสองแปดหนึ่งครับพอไหวครับ
แปดสองครับผมเนาะ
ป้าเขาเสียจวนเข้าเต็มเต็มมาทั้งแปดมาทั้งสอง
หลังตัวร้อยทั้งสองตัวพร้อมด้วย
อ่า
ทั้งสองตัวออกไปครบ
แปดมาทั้งสอง
อ่า
ของ
แปด
เสียจวน
เสียจวนแน่นอนเลยครับเอฟซีครับโอ
เสียจวนเข้าวินอีก้แล้วนะครับ
ครับ เออ
อืม
โอ้ยแปดสองล่างออกสามแปด
ลำดับต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท
แปดสองของเสียจวนนะครับมา
เงินรางวัลข้างเคียงรางวัล
โอ้ยครับผม
อ่า
ที่หนึ่งมีสอง
เอฟซีครับ
มาทั้งแปดมาทั้งสองพี่น้อง
โอ้ยบนนะครับ
เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสน
เอฟซีครับบาทนี้เอา
พ่อใหญ่จวนเอ
บาทค่ะ
ขาเบิ่งครั้บเอฟซี
ย
อืม
สองแปด
เด็กตัวนี้โอ้บ่ได้ออกโดนเลยเนาะ
แมนแมนแมน
มาจะได้พี่น้อง
แปด
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ย
อืม
ฝันแม่นฝันแม่น
ป้า
สามสิบสองแปด สองมียังอ่านเลย
เอามาล่อเบิ่ง
อุ้ย
เลขรางวัลไง
เฮ้ยได้ใบหนึ่งว้าว
เออ พ่อพ่อ
โอ้ยได้ใบหนึ่งครับมาแล้วนะครับหนึ่งใบนะครับ
อ่าพ่อ พ่อ พ่อสวัย
ตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้ว
สอง
แปดแปดสอง
แปดสอง
เอาตัวเล็กวะ
แปดสองแปด
เจ้าหน้าที่
เอา
สอง
เตรียมภาชนะโปร่งใสรอรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธาน
เป็นสองดิโอ้ ยเลยครับ
มันชวนเลยเนี่ย
กรรมการ และเมื่อได้ลูกบอลครบ
แปดสองครับผมเลยออกแปดสอง
แปดสอง โอ้ยเฮ้ยแล้วครับเฮ้ยแล้วเฮ้ยแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้
เออ
ย
สามใบค่ะแปดสองสามใบ
เออเจวันครับ
โอ้ ผมไม่ได้ไปนึงนะครับ
เจวันแล้วเจวัน
เอฟซีครับ
มาอีกแล้วนะคะ
ได้แล้ว
เออ
มายังไงแปดสอง
เอ๋วันมาอีกแล้วนะครับสองใบนะครับ
อืม
ตัวยังไม่หมดค่ะตัวยัง
ป้ามันก็มีแต่เก่าสองป้าเก่าเก่าสอง
รางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวรอครับผมรางวัล
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้รับการ
ซื้อเลขปากกา
อ่าพี่น้องอาจ
รับรองจากกระทรวง
เก่าสองคือ
จะ
อุตสาหกรรม
ไอ้ยา
ซื้อสองแปดบ่
ในการพัฒนาสู่อุตสาหกรรมสีเขียว
แปดสองนะครับเนาะ
ซึ่งแสดงถึงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างเป็น
แต่ว่า อ่า
แปดสอง
ระบบนะคะ
เนาะ
อายะ
มีการติดตามประเมินผลและทบทวนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อาจจะพิดเป้าแน่นิดหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าอาจจะซ้อนเน้นสองแปด
โดยสำนักงานสลากกินแบ่ง
เออ
ซื้อหลายร้อยใบพร้อม
รัฐบาลจะพิมพ์ตราสัญลักษณ์ตรา
แมน
เนาะครับเนาะแตว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้า
รับรองอุตสาหกรรมสีเขียว
ครับ
บนใบสลากกินแบ่ง
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
รัฐบาล
ทั้ง
เรื่องของเสีย
เริ่มตั้งแต่
เอ่อ
จวนเพิ่น
ทั้งอ่า
งวดวันที่สิบเจ็ด
ผู้ใดตามเสีย
ทั้งแปดทั้ง
มกราคมสองพันห้าร้อย
จวนเนี่ย บ่
อืม
หกสิบห้าเป็นต้น
พลาดครับเอฟซีครับ
ครับผม
ไปค่ะ
แปดสอง
เพื่อแสดงถึงการเป็นผลิตภัณฑ์
โอ้
อืม
ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เห็นบ่แม่ตะเคียนศูนย์แปดแปด
ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วยการสร้างสรรค์
อื
เห็นบ่
ผลิตภัณฑ์
แปดสอง
ม
แสดงความก้าวหน้า
ตัวอีหลี
เออ
ทางเศรษฐกิจ
อ่า
เออแม่แม่ตะเคียนอยู่เออคุณเนาะ
การปกป้องรักษาระบบนิเวศ และคำนึงถึงความรับผิดชอบ
นั่นล่ะพ่อก็ได้อยู่หันละ
อ่า
ต่อสังคม ชุมชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม
ว้า วนี่แม่ตะเคียนเขาอีกแล้ว
ด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ
เออ
แม่แม่ไปจุดเนาะ
และปัจจุบันนะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ปรับขนาด ทู ดี Barcode บนใบสลากให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิมค่ะเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและผู้รับ
เดี๋ยวรอ รางวัลที่หนึ่งไปเหมือนกันครับ
มาแล้ว
เอารุ่นไปพร้อมกัน เอฟ ซี ครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ได้หมายเลขสี่ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยเป็นผู้แทน
ผู้ขาที่ยังรุ่นยังระบาด
ปลา
สื่อมวลชนศิลปินนักร้องนะคะนายจิตรกรวงศรหรือคุณฟลุ๊กไอ้น้ำค่ะ
ใส่กระเป๋าตัวนี้
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไป
ซื้อศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์อย่าง
เอา
ปูว่าแล้วนี่หน่อย
รุ่นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับเอฟซี
พศพศสิบ
ครับผม
ครับบัตร
เอ่อเศรษฐีหนาไหม
ครับเศรษฐีนาไม้ไผจะเป็นเศรษฐีนาไม้ครับ
ต้องสิเกิดขึ้นมาครับ
มาเองเสียจวนปูสองตัวนะ
เออปู
ปูสองตัว
ปูสองตัว
เออปูออกสองตัวเอามือไปล่วงเอาได้
อืม
อ่า
กลับขึ้นมาคือเก่า
อืม
อ๋อปูเลยแปดมาจริง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขหกกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย เป็นผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะ
เดี๋ยวรอ
ผู้อำนวยการกลุ่มกฎหมายสำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง
ติดตามเหมือนกันได้ครับเด้อ
นางสาวที่ออก
อืม
นะครับผมมารอลุ้นรางวัลที่หนึ่งไปเหมือนกันครับผม
เอารุ่นพร้อมกันครับ เอฟซีครับบัตรนี้อืม ขาอ่อนแขนอ่อนแล้วครับ
ศูนย์เจ็ด
เอฟซีครับ
เจ็ด สองห้าแปด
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 สองห้าแปดออกสำเร็จ
แปดนะครับโอ้โอ้
ที่หนึ่งครั้งเป็น
ห้าแปดนะครับห้าแปดนะครับ
สองห้าแปด
เจวันแตกอีกแล้วนะครับเจวันแตกอีกแล้วนะพี่น้อง
โอ้ ยพี่น้อง อืม
ห้าแปด
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
สองห้าแปดพี่น้องเอ้ย
รางวัล
เห็นไหม
อืมอย่า
ทะเบียนรถแม่สมพร
ใช่ใช่ใช่
ทะเบียนรถแม่สมพรที่วันพูดเห็นไหม
อืม
ทะเบียนรถ
ห้าแปด
โอ้
อื
ทะเบียนรถแม่สมพร
ม
ใช่ใช่
ทะเบียนรถแม่สมพรครับผมเนาะ
อย่าลืมค่ะอย่าลืมว่ายังย้ำมาโยตอนอยู่วัน
โอ้ยครับผมครับครับ
อ้าวพี่น้อง
ครับ
ห้าแปดมันหยาออกงวดนี้
ออกหยาเลยครับ เอฟ ซี ครับโอ้
แมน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 
ครับ เอฟซี
ห้า
เต็มเต็มไม่น้องเอฟซีครับผม
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
ห้าแปดนะคะห้าแปด
ฟังรางวัลเลขสามตัวสองครั้ง
เสียจวน มาทั้งบนทั้งล่าง
นะครับศูนย์เจ็ดเจ็ด
อ่าแปดวิ่งบนเนาะ
เต็มเต็มนะครับเจวัน
เจวันแตก
สองวิ่ง
แตกอีกแล้วนะครับ
อีกแล้วนะครับ
วิ่งล่าง
ครับ
ห้าแปด
ห้าแปด
เจวันแตกอีกแล้วนะครับ
เรามีไหมห้าแปด
งวดนี้ก็ได้รับ
โอ้พี่น้อง
โอ้
ก็ถือว่า
ย
ลอตเตอรี่
หลายแสนพอสมควรนะ
ฮะ
เป็น
ครับงวดนี้
โอ้ไม่ใช่ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
นะครับของ
เลย
ห้าเห็นว่าปูยกเมื่อขึ้นห้าแล้วก็แปด
เจวันนะครับ
ห้าแปดครับผม
เราเนี่ยได้เก้าแปดกับหา
นะครับ ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทางช่องฝนท่ารวยนะครับ
เอาพี่น้องเด้อตามนั้นได้ครับเด้อ
ห้าแปดโอ้
ขอบคุณครับ
ครับผม
ยทะเบียนตัวน้ำ
สวัสดีครับ
เออ
ไอ้แปดสองอีกแปด
เออ
อ่า
สองได้อีกแสนหนึ่ง
โอ้โห
เจวันเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วครับเจวันเอาอีกแล้วครับอืม
หาแสน
ครับห้าแสนแล้วครับ
โอ้ครับผม
แล้วเลขทองอีกทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ครับ
ครับผม อืม
เพราะว่าไอ้บ้านเราจะเรียกรถแม่สมพรแม่สม
บอกเกมาไปยับปัวแม่สมพรบ้านบ่มีอยู่ให้ไปนอนในรถ
นอนในรถ
เออ
เพราะว่าบ้านเลขที่แม่สมพรห้าแปดสี่ค่ะ
อ้าวแม่ครูแม่ครู ช่างเสยก็ได้ห้าศูนย์แปด
เออ
เออ
ช่างเสยหาศูนย์แปดนะครับ
เอา
เออ
เอฟซีครับ
กันปู
ห้าศูนย์แปดกับแม่น
ก็ก็ปูบอกตองว่ากันเด้
เออ เออ
ไปบ้านใดอะไรก็ได้แล้วเรียกว่ามาวัดสุดท้ายห้าศูนย์
งาน งาน วัดแต่ว่าความเป็นจริงวัดจังได๋กับว่าตรงกันจักเทื่อแม่ครู
เออแล้วว่าบ่ตรงวันนี่แล้วเราว่าไปบ้านพอดีได้ห้าห้าศูนย์แปด
ครับ
ยังยังมีอยู่เนาะเขียนไว้กับหกประตู
แมนแมนครับแมน
นี่
ได้
แมน
นี่ครับ
กับหกประตูค่ะ
เขาก็วนเวียนอยู่นะปู่เนาะแม่ครูเนาะ
เออก็จะพอเราว่าถามทางสวย
เออสร้างเสเป็นคนตัดสิน
โอ้ยเนาะ
ช่างเสย
นี่ไงนี่ไงเป็ดพ่อใหญ่สวัยเป็ดน่ะแปดห้าห้าแปด
เออ เออ
โอ้
เออแปดห้าห้า
ไข่เป็ด
เออ
ไข่เป็ดเนี่ยวันที่สิบเจ็ดเนี่ย
เออ
เออ
วัน
เออ
เออ
วันออก เอฟ ซี เบิ่งเลยเนี่ย
วันที่
ครับ
พี่น้อง
สิบเอ็ด
โอ้ยเห็น
ถูก
ไปดู
บ่ครับ
ต้อง
ในคลิปค่ะไปดูในคลิป
ครับผม
ห้าแปดเต็มเต็ม
อ่าครับผมครับผม
ห้าแปดนะคะ เอา
เอา
ที่หลักฐานเพิ่นว่า
นี่ค่ะ
อืม
วันที่สิบเจ็ดเนี่ยปูบอกว่าไข่เป็ดไข่เป็ดจะหาแปดตัวไข่เป็ด
อืม
เออ
เป็ดกับแปดไข่กับหาไข่หาหน่วยแหม
ครับ
อืม
เออแล้วเอาใคร
เราหน้าของพ่อน นอนรับทับสีบ้านเลขที่เป็นสมพรห้าแปดสี่
อืม
ถ้าไม่มีบ้านอยู่ให้ไปนอนอยู่ในรถ
ครับผม
ห้าห้าห้าแปด
อืมแมนแมนแมนนี่ดีแมนนี่ดี
นั่นละ ไม่จริงเห็นบอลอตเตอรี่ก็จับมาอยู่
เออ เออ
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
อะไรจะซื้อให้
ขอให้โชคดีนะครับเนาะ
โชคดีมีชัย
ครับผมขอให้โชคดีครับครู
นี่ไงทะเบียนรถพ่อสวัย
เออ
อ่า
เก้าห้าแปดสี่
แปดสี่เออ
ห้าแปดจะมีอีก
เออเออฮังมีเอกครับ
มันเก่า
มันเก่าเอาออกมันปะเออ
อืม
เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับเก้าห้าแปดสี่ครับอืมมี
นี่เดี๋ยวมันเก่าให้เรามาออก
เขียนไปเมื่อสิ
ครับ
อันนี้แห้งแห้งหยาครับ อันนี้ นี่
เออ
หยาครับผม
เออ
เนี่ยบัวค่ะค่ะ
หนึ่งแปดเหรอห้าเก้าเหรอ
นี่ไง
แปดเก้าห้าอืม
อืม อืม แปดเก้าห้า
<laughs>
แปดเก้าห้า
อ่า อ่า
ทะเบียนรถ
วัดศิวาสันติทะเบียนรถมหาเฮง
ครับ
เออ
ขั้นเก้าหนึ่งแปดห้าเก้า
แม่นหนึ่งแปดห้าเก้าเอาใส่เอาใส่อะไรมานะ
ครับ
แปดห้าเก้า
เออ
แปดห้าเก้า
หนึ่งแปดห้าเก้าสามตัว นะครับเนาะ
เข้า
ไป
เต็มเต็มเลยครับ เอฟ ซี ครับ
ตามนั้นนะครับเนาะแต่ว่าถ้ามันออกงวดที่แล้วหงาแท้
ครับครับ
ออกน้ำกลนแม่สมพรนะครับเนาะเอารับส้มรับฟังน้ำกันครับ
ครับ